ร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นตะกรุดสาริกาเงินแท้นะครับรุ่นเศรษฐีเงินล้านนะครับของครูบาน้อยวัดศรีดอนมูลนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับครูบาน้อยวัดศรีดอนมูลท่านก็เป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ตั้งแต่สมัย นะครับ เผาสรีระสังขารนะครับของครูบาผัดนะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านเองนะครับท่านก็สามารถที่จะ อธิษฐานเปลี่ยนทิศทางลมแรงต่างได้นะครับเป็นที่กล่าวขวัญเรื่องลือสมัยโบราณแล้วนะครับท่านเข้านิโรธ นิโรธบ่อยนะครับผม นิโรธกรรมบ่อยนะครับ ตะกรุดนี้สวยมากนะครับเป็น ตะกรุดสาริกาเงินแท้นะครับ ก็จะมีฝังพลอยนะครับพลอยสีด้วย นะครับตรงหัวก็เขียนว่าครูบาน้อยเขียนว่า <coughs> วัดศรีดอนมูลนะครับ เชียงใหม่นะครับข้างบนเขียนว่าวัดศรีดอนมูลอีกข้างหนึ่งนะครับก็เขียนว่า ครูบาน้อย นะครับ ครูบาน้อยนะครับ หัวใจเศรษฐี นะครับชมกันหลายๆมุม นะครับชมกันหลายหลายมุม นะครับมีใส่เกศาของครูบาด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นตะกรุดจานมือ ครับครูบาอาจารย์นะครับ นี่ก็เป็นสาริกา สวยสดงดงามนะครับเลี่ยมเงิน นะครับน่าใช้มากนะครับน่าห้อยมากนะครับ พุทธคุณก็ทางเมตตาค้าขาย นะครับโชคลาภ อันนี้พอบอกเมตตาคนรับราชการบอก ไม่เกี่ยวมันเกี่ยวหมดนะฮะเมตตาเนี่ย นะครับพวกคนรับราชการก็เกี่ยวเพราะการเรื่องขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเนี่ย หรือคนรับจ้างเนี่ย รับจ้างบริษัททำงานบริษัทต่างๆก็ต้องเกี่ยวนะครับเพราะว่า เจ้านายจะเมตตา จากใครนะครับก็จะนะครับ โปรโมท นะครับตำแหน่งหน้าที่การงานไม่งั้นถ้าไม่เมตตาก็ไม่ไม่ได้โปรโมทหรือว่าโปรโมทน้อยอะไรเป็นต้น นะครับข้างล่างก็เป็นสาริกานะนกสาริกา นะครับซึ่งเราเชื่อว่ามี นะคนไทยเชื่อว่าสาริกาเป็นเรื่องของนกที่เรื่องของเมตตานะครับ พวกโชคลาภอะไรต่างๆนะครับ สวยมากนะครับผม ใส่พลอยไว้ทั้งตรงกลางทั้งหัว นะครับ ใส่พลอยสีกระจกไว้ นี่เป็นด้านหลัง ชมกันหลายๆมุมนะฮะ หลายๆมุม มาพร้อมกล่อง กล่องเดิมๆเลยนะครับผม พร้อมกล่องเดิมๆ สนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ แล้วท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับสวัสดีครับ